สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Weekly C three กับ C ชัดปวีค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะ มีงานใหญ่ระดับโลกที่เกี่ยวกับ ไอ ที นั่นก็คือ Mobile World Congress จัดขึ้นที่ประเทศสเปนค่ะ งานนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือยักษ์ใหญ่ของโลกนะคะ ไปรวมตัวกัน ซึ่งเทคโนโลยีล่าสุดที่พูดถึงและน่าสนใจก็คือเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือแทนกระเป๋าสตางค์ค่ะเทคโนโลยีที่พูดถึงนี้คือ Near Field Communication หรือ NFC โดยประยุกต์มาใช้ในการรับส่งข้อมูลระหว่างโทรศัพท์กับเครื่องคิดเงิน และอุปกรณ์รอบข้างต่างๆ ค่ะ โดยเราสามารถเก็บบัตรเครดิต บัญชีธนาคาร บัตร เอ ที เอ็ม เอาไว้ในมือถือได้ ทีนี้เวลาที่เราจะซื้อของเนี่ยนะคะ ก็เอามือถือไปแตะที่เครื่องคิดเงิน โดยระบบ NFC นี้จะมีการเข้ารหัสเอาไว้ ให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดค่ะผู้เชี่ยวชาญก็ออกมาบอกนะคะว่าตลาดเอเชียนั้นเป็นตลาดที่เทคโนโลยีพัฒนาไปไกลมากกว่าที่ไหนในโลกเลย โดยสามารถใช้โทรศัพท์แทนกระเป๋าสตางค์แทนบัตรพนักงานเข้าอาคาร หรือว่าบัตรโดยสารขนส่งมวลชนก็ได้ อย่างในไทยของเราเนี่ยมีการทดลองใช้พอสมควรค่ะ ตอนปี สองพันหก นี้มีบริษัท เค ที ซี ที่เป็นผู้ให้บริการบัตรเครดิตนี้นะคะจับมือกับโนเกียทดลองนำเทคโนโลยี NFC มาใช้แทนบัตรเครดิตและก็เดบิต โดยไปติดตั้งที่ห้างสรรพสินค้า หลังจากนั้นเราก็เริ่มเห็นค่ายมือถือทยอยออก NFC มาทดลอง โดยมีบางค่ายใช้แทนซิมเดิม แต่ก็ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนัก แต่ว่าตอนนี้อุปกรณ์ก็ถูกลงแล้ว แล้วก็คนก็สนใจเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกมากขึ้น ก็ไม่แน่ที่ NFC นั้นจะกลับมาได้รับความนิยมในอนาคตอันใกล้ค่ะตอนนี้ในบ้านเราที่เป็นเทคโนโลยี NFC อยู่ก็คือ Easy Pass นั่นเองนะคะ ช่วงนี้เราไปติดตามข่าว ไอ ที อื่นๆในรอบสัปดาห์นี้กันค่ะ Kaspersky Lab เผยปี สองพันสิบเอ็ด จะเป็นปีที่มีโปรแกรมไม่พึงประสงค์แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น พร้อมฟังก์ชันในการทำลายล้าง ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์ครั้งใหญ่ ที่ทำได้ทั้งแยบยลและซับซ้อนกว่าเดิม เพื่อขโมยข้อมูลทุกประเภทที่ผู้ใช้เก็บเอกสารไว้ในคอมพิวเตอร์งาน Mobile World Congress เปิดตัว PowerTrek ที่ชาร์จมือถือพลังงานน้ำ โดยแยกค่าไฮโดรเจนจากน้ำตามสูตร เอช ทู โอ แล้วป้อนพลังงานไฟฟ้าเพื่อชาร์จมือถือ ปิดท้ายที่คลิปน่ารักจาก YouTube นะคะ คนนี้เป็นนักแสดงตลกที่มีชื่อเสียงมาจากออนไลน์ที่มีชื่อว่าเคมี่เกลาดค่ะ คนนี้ได้แต่งกายเลียนแบบซูเปอร์มาริโอไม่พอนะคะ ยังทำเลียนแบบเกม Mario Kart อีกด้วยด้วยการออกไปขับรถที่เหมือน Mario Kart ในเกมเลยค่ะนี่ก็สร้างความโกลาหลพอสมควรเลยนะคะสำหรับตำรวจที่คอยมาตามจับทะลุไปถึงซูเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะ สามารถพูดได้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นไวรัลคลิปที่แพร่สะพัดบนอินเทอร์เน็ตมากๆ และไม่ใช่แค่คลิปเดียวเท่านั้นทำออกมาถึงหลายคลิปด้วยกันค่ะ เป็นไอเดียดีๆที่บวกกับความกล้าบ้าบิ่นด้วยนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือน้องๆ อย่าเพิ่งลอกเลียนแบบนะคะ ขอให้มีวุฒิภาวะแต่การสร้างสิ่งดีๆนั้นสามารถทำได้ค่ะ วันนี้หมดเวลาของ Weekly C three สวัสดีค่ะ